สวัสดีครับ วันนี้จะขอพูดถึงตั๋วเดินทางนะครับในเขต Oberbayern นะครับ Oberbayern ก็คือทาง ตอนใต้ของบาวาเรียนะครับซึ่ง Ober นี้ก็แปลว่าตอนบนแต่ไงดูแผนที่แล้วเป็นตอนล่างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คือครอบคลุมการเดินทางใน Gamisch Partenkirchen นะครับ Oberammergau นะครับ Fussen Berchtesgaden นะครับซึ่งเป็นเมืองที่ยอดนิยมที่ทุกคนไปอยู่แล้วคลิปนี้นะครับเราจะเน้นที่พูดก็คือเรื่องของตั๋ววัน นะครับคือเป็นตั๋วการเดินทางที่เราใช้จริงนะครับซึ่งเขาอาจจะมีพาสอะไรมากกว่านี้ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราใช้เท่านี้แล้วเราก็ ไม่หามากกว่านี้ก็ไม่เจอนะครับพยายามหาแล้วก็คือเราจะพูดเฉพาะที่เราใช้จริงซึ่งอาจจะมีพาสอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะส่วนใหญ่คนก็จะใช้ Bayern Ticket กันนะครับซึ่งก็ใช้ได้อยู่แล้วแน่นอนเพียงแต่ว่าในภูมิภาคนี้เนี่ย เส้นทางรถไฟเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะเท่าภูมิภาคอื่นนะครับเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยจะค่อนข้างอ้อม นะครับแล้วก็บางทีรอบรถไฟก็ไม่เป็นใจกับเรานะครับแถม Bayern Ticket ก็กว่าจะใช้ได้ก็9 โมง บางครั้งเราต้องการเที่ยวให้ครอบคลุมทั้งวัน ครอบคลุมทุกสถานที่ในเมืองนั้นๆแต่ถ้าต้องออก9 โมงมันก็จะเที่ยวได้ไม่หมด เราก็จะเสียดายนะครับฉะนั้นมีฮีโร่อย่างหนึ่งที่จะมาช่วยเราก็คือ ตั๋ววันของบัสนะครับที่สามารถใช้เดินทางได้ทั้งครอบคลุมทั้งเขต Oberbayern นี้เลยแต่ก่อนอื่นเราจะให้ดูก่อนว่า Oberbayern นี่มันตรงไหนนะครับอันนี้คือ รัฐบาเยิร์นนะครับก็คือ ตั้งแต่ขอบทางซ้ายนี้นะครับ ไปจนถึงเส้นสีดำๆทางขวานี้นะครับ Oberbayern ก็คือทางด้านล่างนะครับ Fussen ก็คืออยู่ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ Gamisch Partenkirchen Mittenwald Oberammergau ก็คืออยู่ ข้างล่างตรงนี้นะครับเห็นใกล้ๆเหมือนจะใกล้แต่จริงๆก็ไม่ใกล้เท่าไหร่แล้วก็ Berchtesgaden ก็ตรงแถบๆนี้ นะครับเห็นอยู่ไกลกันแต่ก็ยังอยู่ในเขต Oberbayern เหมือนกันนะครับก็ ทีนี้เราจะให้ดู map กันนิดนึง นี่ก็คือ map เครือข่ายของบัสนะครับที่ครอบคลุมทั้งเขต Oberbayern นะครับตั้งเยอะแยะลายตานิดนึงนะครับ Berchtesgaden ก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ขวาล่างนะครับแล้วก็ Mittenwald ก็คือตรงนี้ Gamisch Partenkirchen ก็คือตรงนี้ Oberammergau ก็คือตรงนี้ เอาผิดตรงนี้ นะครับแล้วก็ Fussen ก็คือตรงนี้สรุปว่ามันสุดแค่ Fussen ที่เราจะใช้บัสได้จริงๆตรงส่วนอื่นก็ไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่ามีรถไฟเยอะแยะอยู่แล้วนะครับทีนี้ที่เราบอกว่าฮีโร่ของเรานะครับ ก็คืออันนี้เลย RVO Bus นะครับ RVO Bus ก็คือบัสของเขตการเดินรถของ Oberbayern นั่นเองนะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ rvo-bus.de นี่นะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาเยอรมันล้วน จะเจอหน้านี้นะครับ ภาษาเยอรมันล้วนเลยเนี่ยไม่มีให้เปลี่ยนภาษาอังกฤษเลย ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ จะหาราคาตั๋ววันก็Ticket and Tariff นี่นะครับ แล้วก็นี่เลยมีคำว่า Oberbayern Bus เห็นไหมครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอหน้านี้ เนี่ยกดตรงนี้นะครับ ก็จะเจอหน้านี้เราเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย คำว่าหาคำว่า TagesTicket ก็คือตั๋ววันนั่นเอง หรือจะใช้ Google แปลเอาก็ได้ แล้วก็กดตรง TagesTicket นี้นะครับ กดไปแล้วนี่เรากดไปแล้ว ก็คือโผล่มาตรงนี้ อันนี้เราใช้แปลภาษามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือตั๋ววัน Day Ticket ของ RVO Bus เนี่ยก็จะอยู่ที่ 9.8 ยูโรต่อคนนะครับ เราไป 2 คนก็ 19.6 ตั๋วนี้ซื้อได้ที่ไหน เราก็พยายามหาข้อมูลอยู่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าไปเจอใน TripAdvisor เขาบอกว่าซื้อได้จากคนขับ เราก็ไม่รู้ว่ามีที่ตู้ไหม แต่ว่าเห็นในนั้นเขาก็บอกมีคนหาที่ตู้ก็ไม่เจอ ก็คือซื้อได้จากคนขับนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ แต่ว่าเคยอ่านมาว่าเวลาขึ้นไปเนี่ย ให้บอกเขาว่าเป็น TagesTicket นะ อย่าบอก Tages Card เพราะเขาจะถามว่าเป็นจะซื้อตั๋วของ train หรือเปล่าของรถไฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องเป็น TagesTicket จะพูดภาษาอังกฤษไปก็ได้นะเป็น bus day ticket นี่ไอแผนที่เมื่อกี้หาจากตรงไหน ก็กลับมาหน้าภาษาเยอรมันนิดนึง นี่นะครับ Fahrplan นี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ กดไปปุ๊บ ก็จะเจอผังเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยมีคำว่า Oberbayern Bus เห็นไหมครับ ก็กดเข้าไปก็จะเป็นผังที่อันนี้ที่เปิดให้ดูนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะมันเยอะมากนะครับ ทีนี้ถามว่าตรงเส้นไหนไม่ได้บ้างนะครับ ก็คือตรงส่วนดูทางส่วนขวานี้นะครับ เท่าที่เราดูแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรา คือถ้าใครจะไปเมืองตามที่บอก 4 เมืองนี้นะครับ Gamisch Oberammergau Fussen แล้วก็ Berchtesgaden ก็ไม่ได้อยู่ใน list นี้เลย ขอยกตัวอย่างการ search หาเส้นทางรถบัสนะครับ เพราะว่ามีแค่ตั๋วอย่างเดียวก็ไม่พอ ก็ต้องรู้ว่าจะขึ้นรถบัสสายไหนด้วยใช่ไหมครับ ก็สมมุติว่าเราจากเมือง Gamisch Partenkirchen นะครับ ไปเมือง Oberammergau เราก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ bahn.com หรือ bahn.de ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้เราก็กรอกไว้แล้วนะครับเราก็ติ๊กเลือก local transport ด้วยนะครับ จะได้ไม่ขึ้นรถไฟเร็วมา เพราะว่าเราใช้เป็นตั๋วบัสนะครับ เราจะดูเฉพาะรอบที่เป็นบัสเท่านั้นนะครับ RB กับบัสก็ต้องต่อกันหลายต่อมันก็ยุ่งยากนะครับสมมติว่าเป็นบัสอย่างเดียวเลือกรอบนี้นะครับ ดูรายละเอียดก็กดลูกศร นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีสายบัส 9606 คือสายนี้นะครับ แล้วเกิดรอบอื่นก็กดไปนะครับ คือใช้อันนี้จะค่อนข้างสะดวกที่สุดแล้วนะครับ เราเคยดาวน์โหลดตารางบัสมานะครับ งงมากเลย งงแบบว่าดูแล้วงงแบบหูอื้อตาลายมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นแบบเนี้ยสะดวกที่สุดแล้วก็คือเลือกวันเลือกเวลาที่เราไปแล้วก็ search เอานะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนไปค้นหาทางอื่นบ้าง สมมุติว่าจากเมือง Oberammergau ไปปราสาท Linderhof นะครับ แล้วก็กรอกไว้แล้วตรงนี้ แล้วก็ กด search ไป ปราสาท Linderhof นะครับ ก็ ดูสายรถบัสนะครับ 9622 เราก็อยากจะดูรอบมากกว่านี้เราก็เลื่อนไป ก็ขึ้นรอบอื่นมาอีก 3 รอบ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับสำหรับบัสในเขตนี้นะครับ ซึ่งสร้างความ หงุดหงิดให้กับเรามากนะครับ เพราะว่ารอบรถเนี่ยมันหมดค่อนข้างเร็ว สังเกตไหมครับว่าถึงแค่ 6:30 เท่านั้นเอง แล้วก็ข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยว่าของเราเนี่ยเป็นการเดินทางต่อเนื่องจาก Gamisch Partenkirchen ไป Oberammergau Oberammergau ไป Fussen แต่เกิดใครมาจากเมืองมิวนิกก็ อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ก็คือนั่งรถไฟมาใช้ Bayern Ticket นะครับ แต่ของเราเป็นการเดินทางต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใช้ตั๋วรถบัสก็จะค่อนข้างประหยัด ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ จากเมือง Fussen สถานีรถไฟ Fussen ไปปราสาท Neuschwanstein นะครับ อ๋อลืมบอกไป ถ้าเกิดว่าใครจะไม่อยากกลับไปหน้าแรกใหม่ อยากจะค้นหา จากหน้านี้ก็กด change นะครับ ก็กด change ตรงนี้แล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่เราใส่รายละเอียดไว้แล้ว เราก็กดค้นหานะครับ ครับ ก็รถบัสก็คือสาย 78 นะครับ ซึ่งเราได้รวบรวมมาให้แล้วนะครับ สายรถบัสที่จะต้องใช้สำหรับเขตเมืองต่างๆนะครับ ถ้าเมือง Gamisch Partenkirchen เนี่ย รถบัสระยะไกลนะครับ ซึ่งสายเนี้ยไอ้9606 เนี่ย จะวิ่งตั้งแต่ Gamisch Partenkirchen ไป Oberammergau ไปจนถึง Fussen เลย เชื่อมกันเลย 3 เมืองนะครับ สังเกตว่าเนี่ยมี 9606 ตลอดเลย นะครับ ก็เป็นรถบัสที่วิ่งระหว่างเมืองไปไกลๆ ถ้าเกิดจาก Garmisch-Partenkirchen ไป Mittenwald ก็ 9608 นะครับ แต่ว่า จากกามิสไปมิทเทนเนี่ยรอบรถบัสจะค่อนข้างน้อย ในทริปนี้เราก็เลยเลือกเป็นนั่งรถไฟไป Mittenwald แทน คือรถไฟตรงนั้นอ่ะมันมีเยอะ คือมันมีเยอะเป็นบางจุดนะครับ ก็ทีนี้ ในเมือง Oberammergau เนี่ยจะไปปราสาท Linderhof หรือจะไป Ettal Abbey คือสำนักสงฆ์เอทานเนี่ยก็ใช้สายเดียวกันก็คือ 9622 นะครับ ทีนี้ใน Fussen จากสถานีรถไฟ หรือใครจะอยู่ในโซน หมู่บ้านชวานเกาซึ่งเป็นโซนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเมือง Fussen กับ เขตปราสาท Neuschwanstein เนี่ยก็ใช้สายเดียวกันก็คือ สาย นะครับ สาย 73 ก็มีบ้างบางรอบ แต่จะวิ่งมาจากเมืองอื่น ส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดจะเป็นสาย 78 มากกว่า ในการไปกลับ ปราสาทนอยชวานสไตน์นะครับ ทีนี้สำหรับเมือง Berchtesgaden เนี่ย ก็จะมีหลายสายมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดจะไปทะเลสาบ Konigsee ที่เราจะไปล่องเรือกันนะครับ ก็จะมี BUS 841 ส่วนมากจะเป็น 841 842 มีบ้างประปรายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปเขตเมืองของ Berchtesgaden ไปที่ปราสาท Schloss Berchtesgaden หรือไปที่ Rathaus คือ Town Hall ของ Berchtesgaden ก็เป็นสายนี้ 837 ได้ไปกลับเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะไปจาก Berchtesgaden ไป Ramsau หรือทะเลสาบ Hintersee นะครับ ก็ใช้สายเดียวกันคือ 846 นะครับ แล้วเกิดใครจาก Berchtesgaden ไป Salzburg หรือจาก Salzburg มา Berchtesgaden ก็สายนี้ 840 ซึ่งทั้งหมดที่พูดถึงนี้ก็สามารถใช้ตั๋ว RVO Bus Ticket ได้ นี้เว็บไซต์ bahn.com หรือ bahn.de ที่เรายกตัวอย่างการค้นหาเส้นทางไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาบอกเราหมดทุกอย่างเลยนะครับ เหลืออย่างเดียวที่เขาไม่บอกคือราคา สมมุติว่าใครไม่ซื้อ RVO Bus Ticket นะครับ แต่อยากจะรู้ราคามันสักเท่าไหร่กันเนี่ยจะได้ประมาณถูกนี่จริง ๆ ราคามันก็ไม่แพงนะ แต่ตามนิสัยคนงกแล้วก็อยากจะรู้ นี่เรายกตัวอย่างนะครับ จะได้เห็นจริง ๆ ว่ามันไม่ได้บอกนะครับ ก็นี่ไง fare not available นะครับ เขาจะบอกเฉพาะราคาของรถไฟ แต่ว่ารถบัสเนี่ยเขาไม่ยอมบอกเลยนะครับ ทุกอันที่เป็นบัสเห็นไหมครับ fare not available หมดทุกอันเลย ทีนี้มันก็มีเว็บนะครับที่เขาบอกเราแบบคร่าวๆ ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหนนะครับ ก็แต่เขาบอกราคาเราคร่าวๆได้ก็คือ rometorio.com นะครับ ซึ่งมันก็ดูชื่อแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันกับเยอรมันสักเท่าไหร่นะครับ สามารถหาราคาของบัสในออสเตรียก็ได้นะครับ เมือง Fussen นะครับ ไปที่ปราสาทนอยชวานสไตน์นะครับ มีแผนที่ให้ด้วย แถมมีราคาให้ด้วย เป็นบาทนี้นะฮะ อะไรมันจะดีขนาดนี้ ก็อันนี้นะครับ ราคาเนี่ย ก็ดูเฉพาะบัสใช่ไหมครับ ราคาก็70-90 บาทเนี่ย ก็ 90 บาทมันก็ประมาณ 2 ยูโร 2.2 ยูโรโดยประมาณ ก็น่าจะใกล้เคียงอยู่ คืออันนี้เราอย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับ เอาเป็นแค่กะกะเอาเฉยๆ ถ้าเดินเฉยๆก็ชั่วโมงหนึ่งเดินได้ก็เดินไป เดินจาก ตัวเมือง Fussen ไปปราสาทนอยชวันสไตน์ก็เดินได้นะครับ แต่เกิดบัสก็ราคาประมาณนี้ เว็บเกี่ยวกับ การเดินทางภายในตัวเมือง Gamisch Partenkirchen นะครับ ซึ่งใช้ RVO Bus เนี่ยมันก็อาจจะแพงไป 9.8 เพราะว่ามันมีราคาที่ถูกกว่านั้น คือเราคนงกเนี่ยเราก็ต้องซอกแซกหมดทุกราคา ก็คือเฉพาะเมืองเนี่ยจะมีตั๋วเดินทางภายในเมืองนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับ อ่านไม่ออกนี่นะครับ เข้าไปที่เว็บนี้ ก็จะเป็นภาษาเยอรมันล้วนนะครับ แต่อย่าเพิ่งงงนะครับ เราก็กดตรง อันนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ Ortsbus นี่นะครับ ก็จะเป็นแถบเลื่อนลงมาแล้วก็กด Fahrpreise นะครับ ก็จะขึ้นราคาก็คือตั๋ววัน ของเขตเมือง Gamisch Partenkirchen นะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าคำว่า Tages Card หรือ Tages Ticket เนี่ยหมายถึงตั๋ววัน บางเมืองเขาก็เป็น card บางเมืองก็ ticket ไม่รู้เขาแบ่งกันยังไงนะครับ ถ้าเป็นคนเดียว ตั๋วรถเมล์ก็ 3.5 ถ้าเกิดว่า 2 คนก็ 6.5 ก็ถูกกว่า RVO Bus Ticket อีกนะครับ ก็คือ คอนเซปต์ง่ายๆคือเขต ขอบเขตการใช้งานยิ่งแคบลงเท่าไหร่เนี่ยราคาก็จะยิ่งถูกลงเท่านั้น แต่ว่าอันนี้จะใช้ได้เฉพาะภายในเขตเมืองนะครับ คือออกไป นอกเมืองไป Mittenwald ไป ทะเลสาบอิปเซไปซุกสปิตไม่ได้นะครับ แต่ว่านี้สำหรับคนที่จะขึ้นจะไปต่อรถไป จากภายในตัวเมืองไปขึ้นรถไปสปิตก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ Google แปลภาษาเอานะครับ ใครอยากรู้ว่าเส้นทางรถบัสที่อยู่ในเมือง Garmisch-Partenkirchen เนี่ยมันเป็นยังไงก็ อันนี้เดี๋ยวแสดงต้นฉบับก่อน นี่นะครับ ที่มีคำว่า plan นี้นะครับ Streckenplan นี้นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นผังของ รถบัสมาเลยนะครับ ก็จริงๆต้องบอกก่อนไม่ได้ไปเที่ยวยอดเขาซุกสปิเซ่นะครับ เราก็แค่เห็นชื่ออยู่ใน map ของรถเมล์นี้เท่านั้นเอง เราก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นจุดไปต่อรถ หรือจุดไปขึ้น cable car หรืออะไรของซุกสปิตนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถูกก็ได้เราไม่รู้นะครับ เห็นมีชื่ออยู่ในนี้ตรงนี้นะครับ ข้อมูลเนี้ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ ไม่ได้ใช้ตั๋วเดินทางอื่นๆนะครับ หรือว่าค้างเมือง Garmisch-Partenkirchen หลายวัน แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่จากที่หาข้อมูลมาคือโรงแรมในเมืองเนี้ยเขาก็มี guest card ให้ก็คือสามารถใช้เดินทางกับรถเมล์สายในเมืองเนี้ยได้ฟรี คือทั้ง map ที่เห็นเนี่ยก็คือเฉพาะในเมืองนี้นะครับ ไม่ได้แวบออกไปที่เมืองอื่น เดินทางเฉพาะในเมืองนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับตั๋วเดินทางในเขต Oberbayern